ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับการแสดงชุดพิเศษครับ The Magical Lights และเทพธิดาแห่งแสงสว่างนะฮะเป็นใครไปไม่ได้ครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณแต้ว-ณฐพร โอ้โห สว่างมาเลยนะฮะใครมีแว่นกันแดดใส่แว่นกันแดดเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณแบ
สวัสดีครับพี่แต้วครับ
มสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ปรบมือได้ สวยเช่นเคยนะฮะครับผมสวยสว่างมากเห็นไหมสร้างแสงสว่างสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน
นะคะ แน่นอนเพราะว่าวันนี้ก็มาในธีม The Magical Light ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ก็วันนี้สวมบทบาทเป็นเทพธิดาแห่งแสงสว่างค่ะ พาเหล่า character น่ารักน่ารักตรงนี้นะคะทั้ง 5 ตัวเลยนะคะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นจอห์นใช่ไหมลูลูนะคะ
อ่าฮะใช่ครับ
แล้วก็มีซานต้านะคะ Snowman นะคะแล้วก็กวางเรนเดียร์เนี่ยมานำแสงสว่างมาให้กับทุกคนค่ะใช่แล้วค่ะ
ใช่ ครับผม ถูกต้องแล้วนะฮะโอ้โหเทพธิดาของเรานะฮะสวยมากๆเลยจริงๆถ่ายรูปได้อย่างเต็มที่เลยนะครับถามนิดนึงว่าถ้านึกถึงคริสต์มาสนึกถึงที่ไหน
ถ้าเป็นในเมืองไทยใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นในเมืองไทยครับ
โห ถ้าเป็นในเมืองไทยก็ที่ไหนไม่ได้เลย ต้องเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลแห่งนี้แน่นอนค่ะ
อ่าฮะ
เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็peak สุดๆแล้ว เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีการ decoration ไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะในแต่ละธีมที่แบบแตกต่างออกไป
อ่าฮะ ใช่
แล้วคือปีนี้พิเศษมากๆได้ผลงานของคุณเพนเทอร์เบลใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
น่ารักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ character ที่เป็นมาสคอตแล้วก็ตกแต่งต่างๆ
อ่าฮะ
เราเชื่อว่าจะต้องพิเศษกว่าทุกๆปี แล้วก็เพิ่มความสดชื่นให้กับคนไทยได้แน่นอน
จริงอย่างที่พี่แต้วบอกถูกต้องเลยนะฮะเราจะเห็นช่วงท้ายปีแบบนี้คนออกมาถ่ายรูปกันในธีมต่างๆซึ่งปีนี้
ค่ะ
Magical Light เราจัดเต็มยิ่งขึ้นกว่าเดิมยกระดับความสุขมากขึ้นไปอีกเนาะ
แน่นอนค่ะ
ใช่แต่ว่าปกติแล้วรอเลยรอเลยจริงๆนะฮะถามหน่อยปกติถ้าต้องมีเดินทางไปต่างประเทศช่วงปลายปีปกติจะไปไหน
รอเลย รอเลยค่ะ ค่ะ จริงๆก็แล้วแต่นะคะว่าอยากไปที่ไหน ถ้าเป็นปลายปีก็อาจจะไปที่หนาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
เนอะเพราะว่าบ้านเราก็อากาศก็อุณหภูมิสูงหน่อยก็จะได้ไปเย็นๆหน่อย่
ใช่ค่ะ ใช ก็จะได้ไปแบบ celebrate อาจจะเป็นยุโรปหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าอะ
อ่าฮะ
ปีนี้ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่าฮะจะทำอะไรครับ
เพราะว่า เรายังมีแลนด์มาร์คที่เรียกว่าคือก็เป็นแลนด์มาร์คของทั้งคนไทย แล้วก็เป็น international แบบแลนด์มาร์คด้วยอย่างศูนย์การค้าเซ็นทรัลแห่งนี้นะคะให้เรามาถ่ายรูปมา
ใช่ ครับ
ช้อปปิ้งได้ด้วย
ใช่
เพราะว่าที่นี่เขามีเทศกาลของขวัญด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วต้าก็คิดว่าปีนี้เนี่ย plan ก็คงจะเป็นการแบบ จัดทานข้าวกับที่บ้านปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็อาจจะซื้อของขวัญไปจับฉลากหรือว่าซื้อของขวัญไปเป็น gift ให้กับคนที่เรารักหรือว่าให้ตัวเองก็มาช้อปปิ้งกันได้ที่เทศกาลของขวัญที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล
อาจจะต้องใช้เวลาเลือกหน่อยนะฮะ เพราะว่า Giftmas Market ของเราเนี่ยมีของขวัญนับล้านชิ้น
ใช่ แล้วก็อาจจะต้องไปแบบว่าติดอยู่กับ จุดที่เขาถ่ายรูปแน่นอน
ใช่งั้นใช้เวลาทั้งวันหรือว่ามากันบ่อยๆยินดีมากๆเลยนะซึ่งไม่ใช่แค่ที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัล 33 สาขาทั่วประเทศเลยทีเดียว
หรือว่าใครที่ plan จะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนอะก็สามารถแวะไปที่แลนด์มาร์คของศูนย์การค้าเซ็นทรัลได้ด้วย
อ่าฮะ ใช่ ใช่แล้วแลนด์มาร์คในการถ่ายรูปก็มีให้พร้อมเช่นเดียวกันนะฮะ สุดท้ายนี้พี่แต้วครับ ฝากแคมเปญนี้สักเล็กน้อยครับ เชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ ก็สำหรับแคมเปญนี้นะคะ The Magical Lights 2021 นะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับสาย cashless นะคะ เราก็สามารถที่จะ มี e-voucher นะคะ e-coupon ที่ได้ทั้งส่วนลด
อือฮึ ใช่ครับ
แล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆ มากมายสำหรับคนที่อยากจะช้อปปิ้งเนี่ยก็สามารถใช้มือถือในมือเนี่ยเป็นเหมือนกับ
อ่าฮะ
Magical Wand ได้เลย
ใช่
เสกของได้นะคะเสกส่วนลดพิเศษได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะจนถึง
ใช่ครับ
10 มกราคมปีหน้าเลยก็ช้อปปิ้งกันได้แบบยาวๆ มอบความสุขกันได้แบบเต็มที่เลย
เนอะถูกต้องแล้วนะฮะ Magical One ที่พี่แต้วบอกเมื่อสักครู่นี้แอปพลิเคชัน Dolfin Wallet นะฮะ
ใช่ค่ะ
e-coupon แล้วก็ cashless
partner ต่างๆในแอปพลิเคชันนะคะ
ใช่ช้อปปิ้งกันได้อย่างเต็มที่แล้วก็สนุก ถูกต้องมากๆเลยนะครับอ่ะไหนๆ
ค่ะ
character น่ารักมาก ทุกคนจะได้ถ่ายรูปอย่างแน่นอนนะครับไปฟังถึงแรงบันดาลใจกันหน่อยดีกว่า พี่แต้วนะฮะ
ได้เลยค่ะ
พี่เพนเทอร์เบลนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเชิญขึ้นบนเวทีเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เพนเทอร์เบลด้วย นี่เลยฮะชมหน้าของ artist ชื่อดัง สวัสดีฮะ
ครับ
โอเคมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากๆที่แบบปีนี้ได้มีโอกาสมาออกแบบให้กับเซ็นทรัลนะครับก็ดีใจมากๆ
ครับ
แล้วก็ character ที่เราได้เห็นไปตรงนี้แล้วเนาะก็จะมีฝั่งโน้นนะครับก็จะมีซานต้านิโคลัส ซานต้านิโคลัสเนี่ยก็จะเป็นเหมือนไอคอนของความสุขอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมขอให้หมุนอีกครั้งรอบได้ไหมเมื่อกี้หมุนเท่มากเลยอันหนึ่งสอง
ได้ได้หมดเลยครับ นิโคลัสอะไรครับ
พระเจ้าพระเจ้า
อ่านี
พระเจ้า เฮ้ย่ สอง full turn อ่ะ
โอ้ย skill ระดับเทพ
ใช่ใช่ครับแบบว่าเขา energy เขาเยอะมากแล้วก็พร้อมที่จะแบบว่ามา
ค่ะ
spread ความสุข
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเก็บเรนเดียร์เนี่ยไว้ที่หลังเมื่อกี้
ไว้ที่หลังใช่ไหมได้
เห็นเลยแบบ
อ๋อแปลว่าไม่ธรรมดาพี่แต้วเห็นแล้วว่าเราไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอเค
ใช่ครับซานต้านี่ก็เป็นตัวนำนะครับเพื่อที่ซานต้าเนี่ยก็จะมีแก๊งของเขาก็คือสโนวี่
ใครอีกฮะ ครับ อืม
แล้วก็น้องจิงเกิล
อ่า
น้องกวางนี่อันนี้จะเป็นแก๊งที่พาจอนกับลูลูเนี่ยจอนกับลูลูเนี่ยจะเป็นตัวแทน character ของเบลที่หรือเป็นตัวแทนของทุกๆคนที่เข้ามาจอยกับแก๊งซานต้านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ใช่เหมือนกับเขาดึงทุกคนเข้ามาในจุดศูนย์กลางของที่แห่งนี้สโนวี่
แล้วสโนวี่ล่ะคะ
อ่าฮะ
เป็นแก๊งเดียวกับซานต้าครับก็คือมาด้วยกันใช่
แกงกันหน่อยซันต้า หุยถ้าอย่างนั้น
เห็นเขา อ้วนท้วมอย่างนี้นะ
ฮะ
ผิวนอกเขาเย็นมากแต่เมื่อได้กอดแล้วคือแบบอุ่นมาก
อืม อุ่นเลย
ใช่
อ่า
นี่ไงอุ้ยกอดกันใหญ่เลยอ่ะ
จ้าจ้า ถึงผมจะตัวไม่ขาวแต่หน้าหนาวก็กอดอุ่นนะฮะ ค่ะ <laughs> ให้แต่ละคนแอคท่าสักหน่อยดีกว่าดีไหม
ดีค่ะดีค่ะ
ใช่ครับ energy เยอะมากฮะ
<laughs> อ่ะเชิญเลย
แซนต้า
จอนเลยครับเรื่องที่น้องจอนเลยครับ
น้องจอนก่อนเลย
น้องจอนมา
บอก
เออ
นี่จอนโอ้โห
ผมให้น้องจอนด้วย ใครต่อใครต่อ
น้องสโนวี่ครับ
น้องสโนวี่อย่าแพ้มา
ฮึบ ฮึบโอ้โห
ไอ้จอน
ย่อเก่งมาก
ท่าย่อสายย่อ
ชอบ
ครับ
เฮ้ย น่ารักมาก
มาฝั่งนี้ jingle เริ่มแล้ว jingle เริ่มแล้ว jingle เริ่มแล้วอ่ะ jingle ครับโอ้โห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 
อาจารย์ โอ้โหเอวใช้ได้เอวใช้ได้
และ คนสุดท้ายลูลูอย่ายอมแพ้ฮะ
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
ปิดท้ายด้วยความหวาน
ใช่ไปทำได้ของโบเชื่อเห็นแล้วรู้เลยว่าปีนี้ต้องสนุกแน่ๆครับ
ค่ะ
พี่แต้วมีชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
เออเป็นสายหวานละกัน
สายหวาน <laughs> น้องลูลูยิ้มเลย
แต่ว่า จะบอกว่านอกจากที่จะมีงานวันที่ตั้งแต่เริ่ม 16 พฤศจิกาเนี่ยเขามีไลน์ด้วยใช่ไหมคะ มีไลน์สติกเกอร์
ใช่ ลายสติกเกอร์
ไลน์สติกเกอร์ในวันที่ 17 สำหรับใครที่ชอบ character เหล่านี้ของคุณเพนเทอร์เบลก็รอโหลดกันได้ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน
ว้าว โหลดฟรีแล้วก็ส่งเป็นของขวัญได้ฟรีเช่นเดียวกันนะฮะเป็น gift ทางไลน์นะฮะรอเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
17 พฤศจิกายนนะฮะแต่นี่แหละฮะความสุขที่ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้มีรอยยิ้มอยู่บนหน้าของทุกท่านเลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีความสุขอย่างเต็มที่และสนุกกันได้นะฮะ 16 พฤศจิกายนไปจนถึง 10 มกราคมเลยนะฮะกับ The Magical Light นั่นเองนะครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณเพนเตอร์เบลนะครับผมและเทพธิดาแห่งแสงสว่างของเราครับพี่แต้วณฐพร